พ่อเมืองกาญจน์พร้อมนายกเหล่ากาชาดเปิดกิจกรรมโครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนครั้งที่ 4 ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 ที่อบต.ท่ากระดาน วันที่ 19 พฤษภาคม 2568 ที่องค์การบริหารส่วนตำบลท่ากระดาน อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี นายอธิสรรอินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานเปิดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนครั้งที่ 4 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 โดยมีนางสาวกิติยาจึงรุ่งเจริญกิจนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี นายสิทธิวีวรรณพฤกษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายทัศน์เหลืองสะอาดปลัดจังหวัดกาญจนบุรี นายรังสิมันต์ทองสวัสดิ์รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเขื่อนศรีนครินทร์และคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีเป็นคณะเดินทางไปร่วมกิจกรรม มีนายสิริรัตน์บำรุงเสนาในอำเภอศรีสวัสดิ์ นายประสาทการอำนวย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่ากระดานพร้อมคณะผู้บริหารข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนในท้องที่ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้การต้อนรับ พร้อมรายงานสภาพปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของคนในพื้นที่ มีประชาชนและเด็กนักเรียนเป็นจำนวนมากเข้าร่วม ภายในงานผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีและนายกเหล่ากาชาดจังหวัด พร้อมหัวหน้าส่วนราชการได้ร่วมกันมอบน้ำตาลทราย จากสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดให้โรงเรียนเพื่อสนับสนุนโครงการอาหารกลางวัน และมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคถุงยังชีพแก่ผู้สูงอายุ จากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีสำหรับโครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนครั้งที่ 4 ประจำปี 2568 เป็นการนำงานบริการในหน้าที่ของหน่วยงานราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ออกไปให้บริการประชาชนถึงพื้นที่ที่อยู่อาศัยในชนบทห่างไกล ให้ได้รับบริการอย่างรวดเร็ว สามารถเข้าถึงบริการและข้อมูลข่าวสารของภาครัฐได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน โดยนำงานบริการอาทิการมอบแว่นสายตาให้แก่ผู้สูงอายุของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี การให้บริการตัดผมโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย การให้คำแนะนำจากหน่วยงานต่างๆ ให้กับประชาชน ซึ่งให้บริการโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย รวมทั้งรับฟังปัญหาความเดือดร้อน และความต้องการของประชาชนนำมาหารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไขและนำมาเป็นข้อมูลในการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรีในปีต่อไป ผู้บัญชาการภาค 7 เรียกประชุมเร่งรัดคดีดีเจเตเต้เหยื่อ4ฆาตกรโหด หากพบต่อสู้ขัดขืนปฏิบัติตามยุทธวิธีได้ในทันที จากกรณีคนร้ายไม่ทราบจำนวนอุ้มตัวนายวราพงษ์ขุนศรีจตุรงค์หรือดีเจเตเต้อายุ 33 ปีขึ้นรถยนต์และหายตัวไปตั้งแต่ช่วงเช้ามืดของวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมา จากนั้นพ่อของดีเจเตเต้ได้ประกาศตามหาพร้อมกับเดินทางมาแจ้งความเอาไว้ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีต่อมาวันที่ 18 พฤษภาคม เจ้าหน้าที่พบร่างของนายวราพงษ์ขุนศรีจตุรงค์หรือดีเจเตเต้นอนเสียชีวิตอยู่กลางป่าท้องที่บ้านทุ่งนานางรอกหมู่ที่ 3 ตำบลลาดย่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีถูกยิงด้วยอาวุธปืนที่ศีรษะ2นัดสภาพศพขึ้นอืดนอนแมลงวันชอนชัยเต็มร่างมือทั้งสองข้างถูกเชือกมัดไขว้หลังเอาไว้ ในวันดังกล่าวพลตำรวจโทนายวัฒน์ พเดิมชิดผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ได้เดินทางมาสั่งการด้วยตนเองซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนำโดยพันตำรวจเอกสุรยุทธ์เมฆมังกรผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีได้จับกุมตัวนายธนเดชเชื้อทองหรือกิ่งหนึ่งในผู้ต้องสงสัยเอาไว้แล้วต่อมาศาลจังหวัดกาญจนบุรีได้ออกหมายจับ4ผู้ต้องหาประกอบด้วย 1 นายนพพิจิตรเดือนฉายผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดกาญจนบุรีที่มจ. 304/2568 ลงวันที่ 18 พฤษภาคม 2568 อยู่บ้านเลขที่ 99 หมู่ที่ 7 ตำบลวังด้ง อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี คนขับรถเก๋งสีดำ 2 นายธราเทพใบบัว ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดกาญจนบุรีที่มจ. 305/2568 ลงวันที่ 18 พฤษภาคม 2568 อยู่บ้านเลขที่ 49 หมู่ 7 ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ทำหน้าที่ชี้เป้า 3 นายภัคณัฐแจ่มน้อย ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดกาญจนบุรีที่มจ. 306/2568 ลงวันที่ 18 พฤษภาคม 2568 อยู่บ้านเลขที่ 11/22 หมู่ที่ 5 ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ที่นั่งไปในรถเก๋ง และ 4 นายณรงค์เดชอ่อนละมุน ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดกาญจนบุรีที่มจ. 307/2568 ลงวันที่ 18 พฤษภาคม 2568 อยู่บ้านเลขที่ 86 หมู่ที่ 4 ตำบลวังด้ง อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี เจ้าของบ้านพักที่หลังก่อเหตุผู้ต้องหาไปรวมตัวกันก่อนที่จะวางแผนในการหลบหนีส่วนนายธนเดชเชื้อทองหรือกิ่งผู้ต้องหาหมายจับคดีกักขังหน่วงเหนี่ยวเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหาร่วมกันกับผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับทั้ง4คนรวมเป็น5คนกระทำความผิดฐาน 1 ร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดไม่กระทำการใดหรือจำยอมต่อสิ่งใดโดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของผู้ถูกข่มขืนใจนั้นเองหรือของผู้อื่นหรือโดยใช้กำลังประทุษร้ายจนผู้ถูกข่มขืนใจต้องกระทำการนั้นไม่กระทำการนั้นหรือจำยอมต่อสิ่งนั้นโดยร่วมกันกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่5คนขึ้นไปและเป็นการกระทำโดยอ้างอำนาจอ้างยี่หรือซ่องโจรไม่ว่าอ้างยี่หรือซ่องโจรนั้นจะมีอยู่หรือไม่ 2 ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนร่วมกันลอบฝังเผาซ่อนเร้น ย้ายหรือทำลายศพหรือส่วนของศพเพื่อปิดบังการเกิดการตายหรือเหตุแห่งการตาย 3. ร่วมกันกระทำใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป 4. ร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิด หรือการพาทรัพย์นั้นไป หรือเพื่อให้พ้นการจับกุมและร่วมกันช่วยผู้อื่นมิให้ต้องโทษรับโทษ หรือให้รับโทษน้อยลงทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสีย หรือทำให้สูญเสียหรือไร้ประโยชน์ซึ่งพยานหลักฐานในการกระทำความผิด และ 5 ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาต และพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน หรือทางสาธารณะโดยไม่มีใบอนุญาต ให้มีอาวุธปืนติดตัว โดยไม่มีเหตุจำเป็นเร่งด่วน สมควรแก่พฤติการและซ่องโจร ล่าสุดเมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 ที่ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี พลตำรวจโทนายวัฒน์ พเดิมชิด ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ได้เป็นประธานประชุมเพื่อติดตามเร่งรัดคดีดังกล่าว โดยมีพลตำรวจตรีอุทัยกวินเดชาธร รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 พลตำรวจตรีพรชัยชลอเดช ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี พลตำรวจตรีอภิชาติศรีทองกุล พทค.ตำรวจปฏิบัติราชการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจเอกสุรยุทธ์เมฆมังกร ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี พร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสอบสวนเข้าร่วมประชุมและนอกจากนี้พลตำรวจตรีชมชวิน ปุรัตนานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ตำรวจตรีประสบชัย มัสยวณิชกูล ผู้บังคับการสอบสวน ตำรวจภูธรภาค 7 พันตำรวจเอกพงศิริเก่งนอก ผู้บังคับการกองกำกับการภาค 7 พร้อมฝ่ายสืบสวนสอบสวน สพท 7 พท.ภูธรจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมประชุมผ่านระบบซูมมีตติ้งณที่ตั้งหน่วย โดยใช้เวลานานกว่า 4 ชั่วโมงจึงแล้วเสร็จ โดยพลตำรวจโทนายวัฒน์ พเดิมชิด ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ได้สั่งกำชับการปฏิบัติโดยเคร่งครัด โดยเฉพาะในเวลากลางคืน โดยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจรถยนต์และรถจักรยานยนต์ออกปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัด อีกทั้งให้นำรูปภาพของ 4 ผู้ต้องหาไปติดประกาศเอาไว้ตามด่านตรวจทุกด่าน โดยเฉพาะด่านตรวจตามแนวชายแดนทางด้านอำเภอสังขละบุรี ที่มีชายแดนติดกับกิ่งอำเภอพญาตองซูประเทศเมียนมา หากเจ้าหน้าที่พบคนร้ายทั้ง 4 ราย แล้วมีการต่อสู้ขัดขืนขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติตามยุทธวิธีได้ในทันที กาญจนบุรีควบคุมเพลิงสำเร็จปิดภารกิจไฟไหม้พื้นที่เก็บใบอ้อยโรงงานน้ำตาลไทยกาญจนบุรีกว่า 10 ไร่หลังลุกไหม้นาน 6 วันเสียหายมากกว่า 5,000 ตัน จากเหตุการณ์ไฟไหม้รุนแรงที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคมเวลา 3:30 น.ณ โรงเก็บใบอ้อยอัดแท่งมากกว่า 5,000 ตัน ในพื้นที่โรงงานน้ำตาลไทยกาญจนบุรีหมู่ที่ 1 ตำบลยางม่วง อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีได้ลุกลามกินพื้นที่กว่า 10 ไร่ และเผาไหม้อย่างต่อเนื่องยาวนานถึง 6 วัน สร้างกลุ่มควันหนาทึบผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงอย่างหนัก จุดเกิดเหตุเป็นพื้นที่จัดเก็บวัตถุดิบสำคัญในกระบวนการผลิตของโรงงาน โดยหลังเกิดเหตุทางโรงงานได้ประสานขอกำลังสนับสนุนจากหน่วยดับเพลิงท้องถิ่น รวมกว่า 10 คัน พร้อมรถแบ็คโฮเกือบ 10 คัน จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้ง 17 แห่งในพื้นที่ใกล้เคียง นายอธิสรรอินตราผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีแสดงความห่วงใยต่อสถานการณ์พร้อมมอบหมายให้ นายวุฒิพงศ์สุภควนิตรองผู้ว่าราชการจังหวัด นางอรทัยวงศ์วัชรมงคลนายอำเภอท่ามะกา และนายชำนาญแตงจุด หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรีลงพื้นที่ควบคุมสถานการณ์อย่างใกล้ชิดทุกวัน จนกระทั่งสามารถควบคุมเพลิงได้สำเร็จ ล่าสุดเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมเวลา 10 นาฬิกานางอรทัยวงศ์วัชรมงคลนายอำเภอท่ามะกาได้ลงพื้นที่ประกาศปิดภารกิจไฟไหม้อย่างเป็นทางการ พร้อมประชุมสรุปการทำงานร่วมกับนายชำนาญแตงจุด นายศิรันบุญสังปลัดอาวุโสอำเภอท่ามะกา นายสุทินทองร้อยยศ นายกอบตยางม่วง นายสุพจน์เลิศวุฒิรงค์ผู้อำนวยการโรงงานน้ำตาลไทยกาญจนบุรี ผู้ใหญ่บ้านและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด นางอรทัยกล่าวขอบคุณและชื่นชมทุกภาคส่วนที่ร่วมปฏิบัติงานอย่างไม่ย่อท้อตลอด 24 ชั่วโมง นานถึง 6 วัน โดยเฉพาะการสนับสนุนจากอปททั้ง 17 แห่ง รวมถึงเครื่องสูบน้ำประสิทธิภาพสูงจากปภ.เขต 2 ที่สามารถสูบน้ำได้ถึง 6,000 ลิตรต่อนาที ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการควบคุมเพลิง ขณะเดียวกันทางโรงงานน้ำตาลไทยกาญจนบุรี โดยนายสุพจน์เลิศวุฒิรงค์ได้เผยถึงแผนดำเนินการต่อจากนี้ โดยจะมีการเคลื่อนย้ายใบอ้อยที่เหลือไปยังพื้นที่ปลอดภัย พร้อมจัดทีมเฝ้าระวังต่อเนื่องเป็นเวลา 2 สัปดาห์ เพื่อป้องกันการปะทุซ้ำ และใช้น้ำยาดับกลิ่นควบคุมกลิ่นเหม็นของน้ำที่ค้างก่อนนำไปบำบัดอย่างถูกต้อง พร้อมกล่าวขอโทษพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบในเหตุการณ์เพลิงไหม้ครั้งนี้ และจะวางมาตรการให้เข้มงวดมากกว่านี้ นายสุพจน์กล่าวทิ้งท้าย เหตุการณ์นี้นับเป็นหนึ่งในเหตุเพลิงไหม้ขนาดใหญ่ในพื้นที่อำเภอท่ามะกาได้รับการควบคุมอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วนอย่างแท้จริง
แตงจุดนะคะท่านปภ.จังหวัดเข้ามาช่วยบูรณาการวางแผนการดับไฟในพื้นที่นะคะ ซึ่งณขณะนี้ณวันนี้นะคะสถานการณ์ได้ยุติลงแล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานเวลา 15 นาฬิกา วันนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบพื้นที่ว่าสถานการณ์ได้ยุติตามที่ได้รายงานมา แล้วก็จะปิดสถานการณ์ ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะคะ โดยเฉพาะทีมงานป้องกันทั้ง 17 แห่ง ขอบคุณทาง SCG ขอบคุณทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและศูนย์ปภ.เขต 2 นะคะ ที่ได้ร่วมบูรณาการ ระงับเหตุนี้ทั้งหมด 6 วันนะคะทำงาน 24 ชั่วโมง ซึ่งเชื่อว่าพวกเราทุกคนเนี่ยล้า แต่ว่าเป็นหน้าที่ที่เราช่วยหาแหล่งน้ำในการวางแผนที่จะดับเพลิงตรงนี้ให้สงบลงให้
ไปตามชุมชนนะครับ ก็ต้อง กราบขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับครับขอบคุณครับ
ได้แต่อยู่บริเวณโดยรอบ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปทางโรงงานต้องบริหารพื้นที่ในการที่จะ วาง ไอใบอ้อยอัดก้อนเนี่ยค่ะให้มันมีเส้นทางที่จะสามารถ นำรถดับเพลิงหรือรถน้ำเข้ายัง จุดที่เกิดเพลิงไหม้ได้นะคะ โดยทันที ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามันเป็นพื้นที่ 10 ไร่เนี่ยจะต้องกันแนวเอาไว้นะคะ ว่าโซนนี้วางไว้ปริมาณเท่าไหร่ แล้วก็การแนวถนนเอาไว้ อย่างน้อยวันนั้นที่ได้คุยกันประมาณสักกี่เมตรนะคะ 8 เมตรนะคะ 8 เมตร แบ่งเป็นล็อกเป็นซอยไว้ เวลาเกิดเหตุนะตรงจุดไหนจะได้เข้า cover ได้ทันที ไม่อย่างนั้นตัวใบอ้อยเนี่ยมันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะคะ ถ้าวางอย่างเก่าเนี่ยวางอย่างเดิมที่เคยทำมาเนี่ยเดี๋ยวจะเกิดปัญหาอีกนะคะ อันนี้ฝากไว้
สูบออก สูบออกแล้วบำบัดดีกว่าครับเพราะว่าเดี๋ยวมีผลกระทบแน่เดี๋ยวเขาก็ต้องมาร้องแน่
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีสานพลังอสม.ร่วมรณรงค์ให้ความรู้เฝ้าระวังและป้องกันโรคโควิด -19 ในชุมชนนายแพทย์ธีรพจน์ฟักน้อยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีเปิดเผยว่าจากข้อมูลรายงานสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของกรมควบคุมโรคพบว่าสถานการณ์โรคโควิด -19 ประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2568 ถึงวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 พบผู้ติดเชื้อโรคโควิด -19 จำนวน 11,752 ราย เสียชีวิตจำนวน 28 ราย สำหรับจังหวัดกาญจนบุรีพบผู้ติดเชื้อโรคโควิด -19 จำนวน 794 ราย เสียชีวิตจำนวน 2 ราย ยังคงมีรายงานผู้ป่วยอย่างต่อเนื่อง โรคโควิด -19 เป็นโรคติดต่อระบบทางเดินหายใจ เมื่อมีการรวมตัวกันจำนวนมากมักเกิดการระบาดเป็นกลุ่มก้อนได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในโรงเรียน ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ เรือนจำ ค่ายทหาร และสถานที่ที่มีการรวมตัวกันของคนหมู่มาก เช่นวัด สถานที่ทำงานเป็นต้น ซึ่งมีความเสี่ยงที่จะเกิดการระบาดเป็นวงกว้างในจังหวัดได้ จึงขอความร่วมมือดำเนินการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคโควิด -19 ตามแนวทางการป้องกันควบคุมโรคให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีสานพลังอสม.ร่วมรณรงค์ให้ความรู้เฝ้าระวังและป้องกันโรคโควิด -19 ในชุมชน มีการดำเนินงานอย่างเป็นระบบเพื่อเสริมสร้างความรู้การเฝ้าระวังควบคุมโรคในชุมชน อาการการติดต่อการป้องกันและมาตรการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับโรคโควิด -19 รวมถึงการใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีในการสื่อสารและรายงานผล นอกจากนี้ยังมีการเน้นย้ำถึงความสำคัญของการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ประชาชน เพื่อลดความตื่นตระหนกและข่าวสารที่ผิดพลาด อสม.ยังเป็นแกนนำสำคัญในการรณรงค์และดำเนินงานเชิงรุกในชุมชนผ่านช่องทางต่างๆ เช่น การเคาะประตูบ้าน การจัดกิจกรรมในชุมชน การใช้สื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆ เพื่อสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรค รวมทั้งการเฝ้าระวังและค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกในชุมชน หากพบผู้ที่มีอาการสงสัยโรคโควิด -19 จะมีการให้คำแนะนำเบื้องต้น และประสานงานกับหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ เพื่อดำเนินการตรวจหาเชื้อและดูแลรักษาต่อไป นอกจากนี้อสม.ยังมีส่วนร่วมในการติดตามผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดในวงกว้างรวมทั้งดูแลกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเปราะบางได้แก่กลุ่มเด็กเล็กหญิงตั้งครรภ์ผู้สูงอายุมีโรคประจำตัวเป็นต้นยังคงต้องเฝ้าระวังและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดทั้งนี้ขอแนะนำประชาชนตระหนักแต่ไม่ตระหนกโควิดป้องกันได้เพียงปฏิบัติตามวิธีดูแลตนเองให้ปลอดภัยสถานการณ์ปัจจุบันโรคโควิด -19 ในประเทศไทยยังพบผู้ป่วยอย่างต่อเนื่องแต่ส่วนใหญ่อาการของผู้ป่วยไม่รุนแรงมีลักษณะการคล้ายไข้หวัดทั่วไปซึ่งถือเป็นกลุ่มโรคติดต่อทางระบบทางเดินหายใจดังนั้นจึงขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกแต่ตระหนักถึงการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคขอให้ประชาชนปฏิบัติตามคำแนะนำให้ประชาชนปฏิบัติได้ง่ายๆเพื่อป้องกันโควิด -19 ดังนี้สวมหน้ากากอนามัยเลี่ยงการเดินทางในพื้นที่เสี่ยงดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงด้วยการพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายสม่ำเสมอกินร้อนช้อนกลางกินอาหารที่มีประโยชน์นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอทำให้มีภูมิคุ้มกันแข็งแรงหมั่นล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์สังเกตอาการตนเองเช่นไข้สูงไอเจ็บคอพักอยู่บ้านเมื่อรู้สึกไม่สบายสวมหน้ากากเมื่อมีอาการตรวจหาเชื้อด้วย ATK หากตรวจพบให้รีบพบแพทย์หลีกเลี่ยงการรวมตัวกันจำนวนมากซึ่งมีความเสี่ยงที่จะเกิดการระบาดเป็นวงกว้างในจังหวัดได้หากพบการระบาดเป็นกลุ่มก้อนให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่หรือกลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีโทร 034-512-961 ต่อ 121 เจ้าหน้าที่อุทยานทองผาภูมิไล่ตะครุบแก๊งกะเหรี่ยงลอบขุดดินร่อนแร่ทองคำจับได้1อีก9วิ่งหนีรอดวันที่ 18 พฤษภาคม 2568 นายชุติเดช กมลณชนุช ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่งเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2568 เวลา 14:30 น.คณะพนักงานเจ้าหน้าที่ตามคำสั่งอำเภอทองผาภูมินำโดยนายชาคริตตันพิรุณนายอำเภอทองผาภูมิและนายยุทธพงษ์ดำศรีสุขหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิได้ร่วมกันออกปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายว่าด้วยการป่าไม้ในพื้นที่ป่าปีล็อกขี้หมู่ที่ 4 ตำบลปีล็อกอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีโดยนายยุทธพงษ์ดำศรีสุขหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิรายงานให้ทราบว่าการปฏิบัติการครั้งนี้เกิดขึ้นในบริเวณที่เจ้าหน้าที่เคยตรวจยึดและจับกุมผู้กระทำความผิดมาแล้วตามคดีอาญาที่ 11/2567 ยึดทรัพย์ที่ 3/2567 ซึ่งมีพื้นที่ตรวจยึดประมาณ 14 ไร่โดยได้รับแจ้งจากผู้นำชุมชนหมู่บ้านปิล็อกคีว่ามีประชาชนแอบลักลอบไปขุดแร่ทองคำในแปลงตรวจยึดเดิมผลการจับกุมเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมผู้กระทำความผิดได้1รายคือนายชายแดนไม่มีนามสกุลอายุ 19 ปีเชื้อชาติกะเหรี่ยงบุคคลไร้สัญชาติไม่มีบัตรประจำตัวอาศัยอยู่ตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีขณะที่ผู้ร่วมกระทำความผิดอีก9คนได้หลบหนีไป เจ้าหน้าที่ได้ตรวจยึดของกลางที่ใช้ในการกระทำความผิดรวม 12 รายการประกอบด้วย 1. ถุงกระสอบสีขาวบรรจุดินน้ำหนัก 6.2 กิโลกรัม 2. โทรศัพท์มือถือ 3 เครื่อง 3. บัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทย 2 ใบ 4. มีดเหน็บ 1 เล่ม 5. เรียงร่อนแร่ 1 อัน 6. เปล 2 ผืน 7. เป้กระสอบและกระเป๋าสะพายหลัง 2 ใบ 8. รถจักรยานยนต์ Honda Wave 110i ทะเบียน 1 กไก่คระคัง 4034 จำนวน 1 คัน ผู้ต้องหาถูกดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันก่อสร้างแผ้วถาง หรือกระทำด้วยประการใดๆ อันเป็นการทำลายป่า หรือเข้ายึดถือครอบครองป่าตามพรบป่าไม้ พุทธศักราช 2484 2. ร่วมกันยึดถือครอบครองทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยในที่ดิน อันเป็นการเสื่อมเสียแก่สภาพป่าสงวนแห่งชาติตามพรบป่าสงวนแห่งชาติ พุทธศักราช 2507 3. ร่วมกันยึดถือหรือครอบครองที่ดิน กระทำให้เสื่อมสภาพหรือเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่ไปจากเดิม ภายในเขตอุทยานแห่งชาติ ตามพรบอุทยานแห่งชาติ พุทธศักราช 2562 4. ร่วมกันเก็บหาหรือทำให้เสื่อมสภาพซึ่งดิน หินกรวดทรายแร่ ซึ่งส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศตามพรบอุทยานแห่งชาติ พุทธศักราช 2562 5. ร่วมกันเข้าไปดำเนินกิจการใดๆ เพื่อหาผลประโยชน์โดยไม่ได้รับอนุญาต ตามพรบอุทยานแห่งชาติ พุทธศักราช 2562 การกระทำดังกล่าวเป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติในเขตป่าต้นน้ำที่สำคัญ ซึ่งเจ้าหน้าที่จะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเข้มงวด รวมถึงติดตามผู้กระทำความผิดที่หลบหนีมาดำเนินคดีโดยเร็ว โดยเจ้าหน้าที่ได้นำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปิล็อก อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ทั้งนี้สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่งขอความร่วมมือประชาชน แจ้งเบาะแสการกระทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับป่าไม้ได้ที่สายด่วนพิทักษ์ป่า 1362 นายชุติเดชกล่าว ศพดีเจเต้เต้มาจากสถาบันนิติเวชไม่มีการรดน้ำศพใส่โลงเย็นตั้งสวดพระอภิธรรมทันที ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังบ้านเลขที่ 59 หมู่ที่ 2 ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี โดยได้จัดพิธีตั้งศพดีเจเต้เต้แล้วได้รับแจ้งว่าจะทำพิธีสวดพระอภิธรรมเป็นเวลา 3 คืน และจะทำการฌาปนกิจในวันพฤหัสบดีที่ 22 พฤษภาคม 2568 วัดหนองกระทุ่ม ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับบ้านดีเจเต้เต้สำหรับศพดีเจเต้เต้ทางญาติไม่ได้มีพิธีรดน้ำแต่อย่างใด เนื่องจากร่างได้เสียชีวิตมาหลายวัน ทางญาติจึงได้นำร่างใส่ในโลงเย็น และจะตั้งสวดในคืนนี้เป็นคืนแรก โดยมีนางณัฐยา ขุนศรีจตุรงค์แม่บุญธรรมและน้องสาวร่วมนำดอกไม้ใส่ไปในโลงศพสังเกตว่าแม่อยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจร้องไห้ตลอดเวลา พร้อมกับพูดว่า หลังจากนี้จะไม่มีใครไปรับใครจะพาไปเที่ยว ใครจะพาไปกินส้มตำอีก จากการสอบถามญาติใกล้บ้าน แจ้งว่าน้องเต้เต้จะดูแลครอบครัว รักครอบครัวจะพาครอบครัวไปเที่ยวไปรับประทานอาหารนอกบ้านอยู่ไม่ขาด ไม่คิดว่าจะมาจบชีวิตเร็วเช่นนี้ ในเรื่องส่วนตัวอื่นๆไม่ทราบอะไรมากนัก อยากจะให้เจ้าหน้าที่จับตัวผู้กระทำผิดให้ได้โดยเร็วทั้งหมด ส่วนบรรยากาศทางบ้านได้มีญาติเตรียมดูแลรับแขกซึ่งพ่อกับแม่ ได้นำรูปของดีเจเต้เต้ไปให้ช่างร้านถ่ายภาพดำเนินการ เพื่อนำกลับมาตั้งหน้าหีบศพ บรรยากาศที่บ้านมีพวงหรีดสสก๊อฟมาถึงกับเพื่อนๆร่วมงานนำมามอบแก่ผู้วายชนกันบ้างแล้ว คาดว่าในคืนสวดพระอภิธรรมศพดีเจเต้เต้คืนแรก น่าจะมีประชาชนไปร่วมงานเป็นจำนวนมาก และจะรายงานความคืบหน้าต่อไป